ดาคลิปสวัสดีครับ วันนี้ก็ผมก็จะมา รีวิวของอีกแล้ว ซึ่งอันนี้เป็น ของเล่นที่กำลังฮิตอยู่เลยตอนนี้ก็คือ เบย์เบลด X นั่นเอง ซึ่งตัวนี้ที่ผมซื้อมาเป็น Phoenix Wing หรือว่า BX 23นั่นเอง BX 23คือผมจะเรียกอย่างนี้นะ ถ้าเกิดเรียกผิดก็ขออภัยด้วย โอเค เดี๋ยวเรามาดูสเปคกัน รายละเอียด หน้ากล่องเลย ตรงนี้ก็จะมีเขียนว่า BX อะไรไม่รู้อ่านไม่ออก6บวกขึ้นไป อันนี้ก็เป็น นั่นแหละเหมือนกับไอ้ตรงนี้แหละ อันนี้ก็เป็น อุปกรณ์ภายในกล่องแล้วก็จะมีตัวเบเบดแล้วก็ที่ชูดแล้วก็ด้ามจับ อันนี้ก็จะเป็นรูปเบเบด Phoenix Wing แล้วก็มีเขียนว่า BX 03เอ้ย23ด้านล่าง Made in China ของจีนทุกคน ด้านข้างก็ไม่มีอะไรเลย ด้านหลังนี่รายละเอียดอย่างเยอะ แล้วก็มี BX 23แล้วก็ เบเบด Super X อ่ะผมอ่านอย่างนี้นะ How to shot ไม่ใช่ ไม่รู้เหมือนกัน อ่านไม่ออก แล้วก็มีวิธีการใช้งาน นี่มันจะมีตัวบิดตัว เขาเรียกอะไรผมลืมไอ้สองตัวนี้มันเรียกว่าอะไร ใครรู้ก็บอกผมหน่อย นี่แล้วก็มีเขียน นี่แล้วก็มีวิธีการเล่น ซึ่งวิธีการเล่น เดี๋ยวผมจะสอน แป๊บหนึ่งนะ นี่แล้วก็มีเขียนด้านล่างด้วยว่าอะไรไม่รู้ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลย ผมแกะก่อนแป๊บหนึ่ง ไม่แกะได้แล้ว นี่ด้านในกล่องก็จะมีอุปกรณ์ ครบเลย นี่แล้วก็มีสายชูด ทำไมมันงอ โอเคนี่แล้วก็มี ที่ ตัวปล่อยเบเบด แล้วก็มี เบเบด เขาจะแยกมาให้เราประกอบ แล้วก็มีด้ามจับอยู่ในนี้ด้วย นะครับผม กล่องเดี๋ยวเก็บไว้ก่อน เพราะว่า อ่ะซึ่งผมซื้อมาในราคา 110 บาทถ้วน เดี๋ยวเรามาดูตัวนี้กันเลย เดี๋ยวผมขอแกะก่อน อันนี้ผมยังไม่ได้แกะนะ เพิ่งแกะพร้อมท่านผู้ชมเลย อันนี้ผมดูผ่านกล้องนะ นี่ผม อันนี้คือครั้งแรกที่ผมได้จับเบเบด เพราะตั้งแต่เกิดมาผมยังไม่เคยเล่นเลย อ๋อเคยเห็นนะแต่ไม่เคยสัมผัส ก็อันนี้ก็มีตัว ผมรู้แค่ว่าไอเนี่ยมันคือบิด อันนี้คืออะไรไม่รู้แต่ความสวยคือมันแบบว่าผมให้100อ่ะ อันนี้เป็นงานจีนนะ เนี่ยงานจีน มาดูวิธีประกอบ หนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะทุกคนแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะครับทุกคน แป๊บหนึ่งแป๊บเดียว เขาไม่ได้บอกว่ามันประกอบยังไง ผมก็เพิ่งเคยเล่นน่ะ ไม่เป็นไรผมประกอบตามที่เพื่อนผม เคยสอน ไว้ก็ละกัน I'm okay แป๊บนึงนะทุกคนผมขอไปหาวิธีประกอบก่อน